สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับผู้ที่ติดตามนะครับช่อง YouTube ของ GMM SHOP สองพันยี่สิบ นะครับ หรือผู้ที่เพิ่งเข้ามารับชมวิดีโอของทางช่องเรานะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมานำเสนอนะครับ เพจ Facebook นะครับใหม่นะครับที่ผมเพิ่งสร้างขึ้นนะครับ แล้วก็เริ่มมีการโพสต์นะครับ สินค้าในวันนี้นะครับ ชื่อว่าเพจรีวิวสินค้าออนไลน์นะครับ ตัววัตถุประสงค์ของเพจรีวิวสินค้าออนไลน์นะครับ ตัวนี้ผมสร้างขึ้นเพื่อแนะนำสินค้านะครับ หรือรีวิวสินค้านะครับ ที่ผมเองเคยผ่านการใช้งานจริงนะครับ และมีประสบการณ์ในการใช้จริงนะครับ และทดสอบมาแล้วว่าค่อนข้างดีนะครับ มานำเสนอนะครับ ให้สำหรับผู้ที่สนใจนะครับ สินค้าที่ลงในเพจนะครับ สามารถกดเข้าไปเลือกได้นะครับ หรือว่าไปค้นหาได้นะครับ ซึ่งสินค้าที่ผมจะมาลงใน ช่องเพจรีวิวสินค้าออนไลน์นะครับ ก็เป็นสินค้าที่ขายตามช่องทางออนไลน์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เจ ดี นะครับ Lazada นะครับ Shopee นะครับ หรือแม้แต่ใน Facebook นะครับ Facebook Group Facebook Page ไลน์ ไลน์ Group นะครับ หรือว่าสินค้าอื่นๆที่ผมไปพบเจอมานะครับ และเคยมีการสั่งซื้อมาใช้งานนะครับ ผมก็จะเอาลงให้นะครับแล้วก็จะมีลิงก์นะครับไปที่ร้านค้าโดยตรงนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถกดลิงก์นะครับ สินค้าตัวที่ท่านสนใจนะครับ จากเพจได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับผมไม่ได้มีสัญญาหรือไม่มีโปรโมชั่นอะไรจากทางร้านใดๆทั้งสิ้นนะครับ แต่ต้องการเพียงแนะนำให้คุณนะครับ ที่สนใจสินค้าชนิดนั้นๆนะครับ เข้าไปหาได้นะครับ แต่การจะซื้อหรือไม่ซื้อก็อยู่ที่ท่านเป็นผู้ตัดสินใจเองนะครับ และทางร้านหรือทางเพจนะครับ หรือว่าแอดมินเพจเองจะไม่มี อำนาจนะครับ หรือไม่ได้รับผิดชอบนะครับ ต่อการตัดสินใจในการเมื่อท่านได้สั่งซื้อไปแล้วนะครับ เนื่องจากว่าเราแค่มารีวิวนะครับ หรือมา มานำเสนอสินค้าให้ท่านผ่านทางเพจรีวิวสินค้าออนไลน์เท่านั้นนะครับ หรือมีสมาชิกท่านใดนะครับที่เข้ามาแล้วนะครับ ต้องการที่จะแนะนำสินค้านะครับ ก็สามารถโพสต์ลงได้เลยนะครับ ขออย่างเดียวนะครับ ก็คือสินค้านั้นอยากให้ท่านใช้งานเองนะครับ และใช้จริงนะครับ ไม่ใช่ฟังจาก ท่านอื่นมานะครับ เพราะว่าคนที่ใช้งานจริงนะครับ จะเข้าใจสินค้านั้นได้ดีกว่านะครับ ที่เราไปฟังมาจากคนอื่นแล้วก็มาเล่าให้ฟังนะครับ แล้ววันหลังผมก็จะลงคลิปวิดีโอนะครับ ที่ผมได้ทำการรีวิวนะครับ หรือว่าสาธิตการใช้งานของอุปกรณ์แต่ละตัวนะครับ ไว้ให้นะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ จะเป็นการทดลองนะครับ สักตัวอย่างหนึ่งนะครับของสินค้านะครับที่เราได้ลงไปนะครับ อย่างตัวนี้นะครับเป็นกล้องวงจรปิดนะครับ แบรนด์ Vstarcam นะครับ ตัวนี้แหล่งที่มานะครับก็มาจากแอป Shopee นะครับ ซึ่งผมเองเนี่ยใช้บริการบ่อยมากนะครับ แต่ปีนี้รู้สึกว่าราคาค่าส่งแพงมากนะครับ และเราเลือกขนส่งเองไม่ได้นะครับ อันนี้ก็รู้สึกหงุดหงิดนิดหน่อยนะครับ แต่ถ้าถามว่าตัวสินค้าเป็นยังไงบ้างก็ต้องไปดูรีวิวเองนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ อย่างตัวนี้นะครับ กดเข้ามาปั๊บเนี่ยมันก็จะมาลิงก์ที่ร้านเลยนะครับ ตัวสินค้าก็จะเป็นกล้องวงจรปิดนะครับ แบรนด์ Vstarcam นะครับ รุ่น ซี ยี่สิบสี่ เอส นะครับ ความละเอียด สาม เมกนะครับ เมกะพิกเซลนะพร้อมระบบหมุนติดตามและมีไซเรนในตัวนะครับ ราคาอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เราก็สามารถมาดูนะครับรายละเอียดนะครับของร้านค้าได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ รายละเอียดอะไรบ้าง มีการรับประกันไหมนะครับ และที่สำคัญนะครับ ก่อนซื้อของแต่ละร้านก็อาจจะเข้าไปดูรีวิวเขาหน่อยนะครับ ว่ารีวิวเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวนี้ก็รีวิวได้ค่อนข้างโอเคนะครับ และร้านนี้ผมใช้บริการบ่อยมากนะครับ ถือว่าเจ้าของร้านรับผิดชอบดีทีเดียวนะครับ ถ้าใครสนใจก็ลองเข้าไปดูนะครับ วิธีการสั่งซื้อก็คือหลังจากเราคิดว่าโอเคแล้วเราก็กดสั่งซื้อนะครับ แล้วก็กดเลือกจำนวนที่ต้องการนะครับ จะซื้อกี่ตัวนะครับ แล้วก็เลือกที่ซื้อสินค้านะครับ อ่า เสร็จแล้วสินค้าที่เราสั่งซื้อก็จะมาอยู่ที่ในรถเข็นนะครับ แล้วเราก็สามารถเลือกที่จะไปชำระเงินได้นะครับ ในการชำระเงินนะครับ เราก็สามารถเลือกช่องทางชำระเงินได้นะครับ ว่าเราจะเลือกช่องทางไหน ไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิตนะครับ ไอ เอ็ม Banking ผ่าน เอ ที เอ็ม นะครับ หรือว่าชำระเก็บเงินปลายทาง หรือว่าจ่ายผ่าน AirPay นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เรานะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับราคาในการขนส่งนะครับ หรือว่าค่าจัดส่งอยู่ที่ ยี่สิบเก้า บาทนะครับ อันนี้กดเลือกไปสองตัวนะครับ ตอนนี้ที่ผมรู้สึกหงุดหงิดก็คือในส่วนของขนส่งนะเราจะเลือกไม่ได้นะครับ ว่าเราจะส่งผ่าน Kerry Best Express หรือว่า เจ แอนด์ ที หรือว่า แฟลช อะไรก็ตามนะครับ ก็คือทาง Shopee จะจัดการสุ่มขนส่งให้เราเองนะครับ และที่ดีของ Shopee ก็คือมีโค้ดส่วนลดให้ด้วยนะครับ มันสามารถมีโค้ดส่งฟรีนะครับ แต่โค้ดส่งฟรีที่ผมเก็บไว้มันไม่สามารถใช้สินค้าของชิ้นนี้ได้นะครับ อ่า ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าใครต้องการลดค่าจัดส่งนะครับ Shopee เองก็มีโค้ดส่งฟรีให้สูงสุดส่วนลดถึง สี่สิบ บาทนะครับ ถ้า สี่สิบ บาทถ้ามาใช้ตัวนี้ก็เท่ากับว่าเราส่งฟรีนะครับ ไม่เสียค่าจัดส่งนั่นเองนะครับ แล้วถ้าโอเคแล้วก็เราก็กดสั่งซื้อเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นขั้นตอนต่างๆนะครับ อันนี้ไม่ขออธิบายคิดว่าแต่ละคนน่าจะเคยใช้กันแล้วนะครับ แล้วก็ใช้กันบ่อยอยู่แล้ว แต่วันนี้ก็คือต้องการจะมาเพียงแต่นำเสนอสินค้านะครับ และนำเสนอเพจนะครับ เพจตัวนี้ผมก็จะแนะนำสินค้าของแต่ละร้านนะครับ ก็คือคละร้านนะครับ ไม่ใช่เป็นสินค้ามาจากร้านเดียวนะครับ ก็ตัวนี้ก็คือผ่านการใช้งานจริงมาแล้ว รับรองว่าดีนะครับ ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมกดติดตามเพจรีวิวสินค้าออนไลน์ใน Facebook ได้นะครับ และอย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe นะครับ ช่อง GMM Shop สองพันยี่สิบ ของผมด้วยนะครับ แล้วถ้ามีอะไรที่เด็ดๆนะครับ หรือสินค้าที่ใช้แล้วมันโดนนะครับ คราวหน้าผมก็จะมารีวิวให้ดูนะครับ อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับ และ